สวัสดีค่ะ ช่อง Surapa Saengsawang นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมการรีวิวเครื่องสีข้าวรุ่นท็อปลัคกี้นะคะเดี๋ยวมาดูหลักการทำงานจากช่างเลยนะคะ ซึ่งรุ่นท็อปลัคกี้จะมีความสามารถอยู่ 3 อย่าง 1 ก็คือสีข้าวได้ 2 โม่บดได้และ 3 คัดพันธุ์ข้าวได้ค่ะ ระบบตัวเครื่องนะคะจะมีความแตกต่างจากรุ่นเก่ายังไงบ้างอะคะ
ก็ตัวนี้ครับก็จะเป็นเพิ่มฟังก์ชันพวกคัดพันธุ์ข้าวครับ แล้วก็รูปลักษณ์ดีไซน์
คือจะต่างจากตัว ท็อปแกรนนะคะก็คือดีไซน์บริเวณนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้มีดูดดอกหญ้าด้วยไหมคะ
มีดูดดอกหญ้าด้วยครับ
มีดูดดอกหญ้าด้วยนะคะ น่าจะเป็นที่ตัวระบบคัดพัดข้าวใช่ไหมที่ตรงนี้เนาะเขาเรียกว่ามีระบบขัดขนข้าวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ขัดขนข้าวนี้เพื่ออะไรคะ
ตัวนี้ก็คัดพวก
มีไว้เพื่ออะไร
ข้าวลีบพวกดอกหญ้าพวกอะไรครับ ออกมาฝั่งนี้ครับ ส่วนฝั่งข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น เม็ดพันธุ์ที่เราได้ครับข้าวเต็มเม็ดครับ
ข้าวเต็มเม็ดก็คือข้าวจะเต็มเม็ดมากกว่ารุ่นท็อปแกรนนะคะ
ตัวนี้มันจะคัดได้เร็วกว่าครับ
ขัดได้เร็วกว่าด้วยมีการปรับระดับด้วยไหมคะ
มีครับผม
มีตัวปรับระดับ
ก็ตัวนี้ครับจะเป็นตัวปล่อยข้าวครับ มีระดับ1 ระดับ2 ระดับ3ครับ
อ๋อตัวนี้ปล่อยอ๋อใช้เป็นระบบดึงเหมือนเดิมเนาะนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็จะมีทางออกข้าวที่ดีดีไซน์สวยกว่าเดิมนะคะสำหรับตัวนี้มอเตอร์ขนาด4แรง
สี่แรงครับ
นะคะ ราคา 25,900 บาทอ่ะเดี๋ยวมาดูการสาธิตของช่างเลยค่ะ
เดี๋ยวจะคัดพันธุ์ให้ดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราจะคัดพันธุ์ข้าวให้ดูก่อนนะคะ วิธีการก็คือเราจะเปิดเบรกเกอร์เนาะ นะคะ ก็เช่นเดิมนะคะ ด้านนี้ก็จะมี ระบบตะแกรงนะคะตะแกรงร่อนหลอกหญ้าตะแกรงร่อนของเราก็ดีไซน์สวยกว่าเดิมนะคะสำหรับตะแกรงร่อนตัวนี้ ดีไซน์จะสวยกว่าเดิม เรามาดูนะคะ ตัวนี้คือระบบคัดพันธุ์ข้าวของตัว ท็อปลัคกี้นะคะ เวลานั้นให้เราเปิดนะคะ เปิดไปในโหมด คัดพันธุ์ข้าว เดี๋ยวเรามาดูผลงานการคัดนะคะ
ครับ แล้วเราก็ปล่อยลิ้นลงมาคัดพันธุ์ข้าวนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เหมาะกับเกษตรกรที่ต้องการนำเมล็ดข้าวนะคะ ไปเพาะปลูกเนาะเราจะได้เมล็ดข้าวเต็มนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็จะแนะนำให้เปิดอยู่ระดับประมาณระดับ2ประมาณนี้ครับ
ระดับเท่าไหร่นะคะ
ระดับ2ครับ
ระดับ2มีทั้งหมดกี่ระดับคะ
มี 3ระดับครับ
มี 3ระดับเนาะ อันนี้คือเม็ดข้าวที่เราผ่านการคัดมานะคะ
อันนี้จะเป็นข้าวลีบครับข้าวไม่สมบูรณ์ครับ
อ๋ออันนี้ข้าวลีบ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นข้าวไม่สมบูรณ์ครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือข้าวเต็มเม็ดที่เราได้เป็นเม็ดพันธุ์นะครับ
ค่ะ อันนี้โซนนี้คือข้าวลีบข้าวลีบนี้น่าจะไปสีกินได้นะ
เอาไปสีกินได้ครับ
สีกินได้แต่ว่าไม่เหมาะกับการนำไปเพาะปลูกหรือนำเป็นเมล็ดพันธุ์เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ โซนนี้คือ ข้าวเต็มเม็ดนะคะ โซนนี้คือข้าวเต็มเม็ด
น้ำหนักก็จะต่างกันกับฝั่งนี้ครับ
อ๋อใช่เลย
ขนาดข้าวน้ำหนักต่างกัน
ในระบบนี้เป็นระบบลมหรือระบบอะไรคะที่ตรง
ก็เป็นใบพัด
เป็นระบบใบพัดซึ่งแต่ก่อนเราจะเป็นระบบลมดูดธรรมดาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ลมเป่าธรรมดา
ลมเป่าธรรมดานะคะแต่อันนี้เป็นระบบใบพัดนะคะ แต่ว่าเราแนะนำไม่ให้เปิดใช่ไหมคะตรงบริเวณเนี้ย
ข้างบนนี้เหรอครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดครับใช่
ไม่แนะนำให้เปิดเนาะขนาดคัดพันธุ์ข้าวนะคะ เพราะว่าฝุ่นละอองอะไรต่างๆมันจะเข้าจมูกเราได้
เดี๋ยวไอ้ตัวพวกนี้มันจะกระเด็นขึ้นมาไงครับ
อ๋อ ค่ะ โอเค
อันนี้คัดพันธุ์ก็จะประมาณนี้ครับ
อันนี้ก็ ตัวคัดพันธุ์ข้าวก็จะประมาณนี้ของตัวเครื่องน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ประมาณ130 ถึง 140 กิโลครับ
130 ถึง 140 กิโลกรัมความสูงเขาเท่าไหร่คะ
ความสูงอยู่ประมาณ140ครับ
ฮะ
ประมาณ140
ประมาณ140เนาะนะคะ ก็แนะนำนะคะเวลาที่ลูกค้า ต้องการซื้อเครื่องสีข้าวเครื่องหนึ่งแล้วตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะทั้งสีข้าวโม่บดคัดพันธุ์ข้าวนะคะก็แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยรุ่นท็อปลัคกี้นะคะ
ส่วนตัวนี้นะจะเป็นตัวดึงทำความสะอาดห้องเครื่องครับ
ตัวนี้ทำความสะอาดห้องเครื่องโอ้ คือเหมือนจังหวะว่าเราคัดพันธุ์ข้าวเสร็จแล้ว
เราเลิก ใช่ครับ
อยากให้มันทำความสะอาดเศษเมล็ดข้าวอะไรต่างๆที่อยู่ในห้องเครื่องนะคะ
ที่อยู่ในห้องเครื่องตัวนี้ครับก็ให้เราดึงออกมา
โอ้ ง่ายมาก
ใช่ครับแล้วเราก็ปิด
แล้วก็กดเข้าไปปิดไว้เหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
โอเคนะคะสำหรับตัวคัดพันธุ์ข้าวเดี๋ยวเราไปชม การสีข้าวค่ะว่าจะสีข้าวได้ดีขนาดไหน ถ้าเราคัดพันธุ์ข้าวแล้ว ตัวนี้เป็นเม็ดข้าวลีบนะคะลูกค้า เม็ดข้าวเม็ดลีบค่ะ แต่เม็ดเต็มจะออกฝั่งโน้นแต่ว่าเม็ดลีบสามารถนำไปสีกินได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระบบต่อไปของรุ่นท็อปลัคกี้เลยค่ะ เห็นไหมคะเราจะสามารถนำไปสีได้เลย ก็เช่นเดิมนะคะมีการปล่อยนะอันดับแรก เราจะเปลี่ยน
ใช่ครับอันนี้จะถ้าเราปล่อยถ้าเราจะสีข้าวแล้วก็เปิดลิ้นฝั่งนี้ครับ
ค่ะลิ้นปล่อยข้าว
เสร็จแล้วเราก็ไล่ระดับความขาวตามความต้องการของเราเองได้ครับ
อันนี้ก็ได้20ระดับเหมือนเดิม ตัวนี้มีมาใช้ทำอะไรคะ
ตัวนี้จะเป็นตัวดักข้าวครับ
อ๋อ ไม่ให้กระเด็นออก
ไม่งั้น ใช่มันลงมามันก็จะกระเด็นครับ
อ๋อ งามมาก อันนี้ก็คือขึ้นกับชนิดของข้าวนะคะ เราปรับไประดับ3ระดับ4แล้วแต่ชนิดของข้าว ลูกค้าก็เยอะนะคะ นี่เป็นลำที่ได้เป็นลำหยาบ ก็คัดข้าว3เกรดได้ ข้าวงามเนาะค่ะข้าวงามมาก อันนี้ข้าวที่2แสดงว่ามีตัวดูดดอกหญ้าดอกหญ้าก็เลยไม่หลุดเข้ามา
ใช่ครับดอกหญ้าก็เลยไม่ค่อยมีครับเพราะเขาจะดูดเข้าช่องนี้เลยครับ
เราต้องปรับอะไรไหมคะตัวดูดดอกหญ้า
ตัวนี้ไม่ต้องปรับครับเราก็เปิดทิ้งไว้ประมาณนี้ได้เลยครับ
อ๋อเปิดไว้ประมาณนี้
ครับผม
ตัวคือของรุ่นนี้จะมีระบบดูดดอกหญ้าด้วยนะคะก็เลยทำให้ไม่มี เขาเรียกว่าเม็ดดอกหญ้าเล็กๆนะคะออกมา เห็นไหมคะข้าวที่2ก็ไม่มีเม็ดดอกหญ้า นี่ข้าวที่2นะคะ ส่วนตัวนี้ข้าวที่1ค่ะ ขนาด ปลายข้าวก็ยังมีเม็ดดอกหญ้าที่น้อยมากๆนะคะแทบจะไม่มีเลย ตัวเครื่องก็รับประกัน2 ปี
รับประกัน ใช่ครับ
มอเตอร์1ปีเช่นเดิมนะคะ
มอเตอร์ปีเหมือนเดิมครับ
มอเตอร์ขนาด4แรง
อะไรนะครับ ตัวนี้เขาเอาไว้ดูครับ ใช่ครับ
เอาไว้ดูระดับข้าวว่าอยู่ตรงไหนแล้วค่ะถ้าปิดไปเลยมันจะมองไม่เห็นเนาะ
ใช่ครับ
เร็ว อันนี้สีได้กี่กิโลกรัมต่อชั่วโมงคะ
ข้าวเปลือกประมาณ280กิโลครับ
ข้าวเปลือก 280 กิโลกรัมข้าวเปลือกนะคะค่าไฟอยู่ที่เท่าไหร่คะค่าไฟต่อชั่วโมง
ประมาณ5 บาทครับ
ประมาณ5 บาทนะคะก็ถือว่าไม่แพงเนาะค่าไฟ5 บาทต่อชั่วโมงนะคะ นี่ เหมือนเรารุ่นนี้เราแบบไม่ต้องมาคอยพะวงไอ้ลำอะไร <laughs> จะออกเพราะว่า
ใช่ครับ
ตัวนี้ยกขึ้นสูง ตัวท่อเทอร์โบจะยกขึ้นสูงกว่าตัวเดิมเนาะแต่ก่อนเราจะพะวงมากว่ามันจะตีกลับอะไรหรือเปล่าเพราะว่าท่อถูกยกขึ้นสูงนะคะ โอเค พอเวลาเสร็จ ก็เหมือนเดิมนะคะ ต้องเคาะทำความสะอาด ตัวนี้ไม่ต้องดึงสปริงใช่ไหมคะต้องปรับเป็นเลขศูนย์ธรรมดาใช่ไหม
อันนี้ก็ปรับเป็นเลขศูนย์ธรรมดาครับตัวนี้จะไม่มีตัวดึงครับรุ่นนี้
ปรับเป็นเลขศูนย์ อ๋อระบบเกียร์ข้าวเป็นเลขศูนย์เลย
ใช่ครับ
ค่ะก็ปิดลิ้นปล่อยข้าวนะคะแล้วก็ปรับให้เป็นเลขศูนย์นะคะ นำเบรกเกอร์ลงแล้วก็ปิดตัวเครื่องเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คือ เดี๋ยวเรามาดูลำเนาะลำนี้ได้เป็นลำหยาบนะคะลำนี้ได้เป็นลำหยาบ เราสามารถนำไปเลี้ยงวัวได้แต่ว่าเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไม่ได้นะคะทำอาหารสัตว์ไม่ได้เดี๋ยวเราจะบดให้ดูค่ะบดให้ดูหน่อยค่ะนิดนึง เข้าสู่ระบบโม่บดนะคะ ตัวนี้ก็ ถ้าเป็นลำเราใส่ด้านข้างใช่ไหมคะแต่เป็นข้าวพวกเมล็ดข้าวข้าวโพด
ใช่ครับครับ
อะไรอีก
พวกที่ของที่เป็นเม็ดอะครับพวกเป็นเม็ด
ของที่เป็นเม็ดเนาะ
ข้าวโพดข้าวเปลือก
พวกเม็ดธัญพืช
ใช่ครับ
เม็ดธัญพืชเราจะใส่โถด้านบนนะคะแล้วเราจะทดสอบการบดดูนะคะ ใครต้องการทำขนมทำอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะมีถุงใส่รำให้ ก็ปล่อยลงไปปรับแล้วก็ปล่อย ก็ดีตอบโจทย์ สำหรับไทยท๊อปก็มีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศแล้วเก็บเงินปลายทางนะคะ ช่องทางการชำระเงินก็มีทั้งการชำระเป็นเงินสดแล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันพร้อมเพย์ของธนาคารต่างๆได้นะคะ เราก็จะมีสำหรับรุ่นนี้มีของแถมนะคะตะแกรงสีข้าว1ตัวตะแกรงโม่บด1ชุดนะคะให้กับลูกค้าไปด้วยพร้อมใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ผลงานการบด ว้าว เหมือนลำอ่อนก็ทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วยนะคะ นี่ค่ะสำหรับลำที่ผ่านการบดนะคะโอเคค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการรีวิวเครื่องสีข้าวรุ่นท็อปลัคกี้นะคะราคาอยู่ที่ 25,900 บาทค่ะสนใจสั่งซื้อสอบถามโทรมาที่เบอร์ 0639532966 ได้เลยค่ะ ท้ายนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับทุกคลิปให้กับเอที่ช่อง Surapa Saengsawang ด้วยนะคะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ